อ่าติดแล้วครับ samsung A สิบ ครับตอบเองง่ายๆ ให้ลูกสาวครับน้องพอเพียง สวัสดีครับ กับช่องเพียวชาแนล วันนี้ โทรศัพท์น้องพอเพียงนะครับ เป็นรุ่น ซัมซุงเอ สิบ ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
มันค้าง
มันค้างนี่ เลยจะ เปลี่ยนให้ใหม่นะสั่งมาแล้ว ไปชมเลยครับ อุปกรณ์ในวันนี้คือหน้าจอนะ จอโทรศัพท์พอเพียงใช้ไม่ได้นะครับ เราจะเปลี่ยน อ่าตอนนี้ก็ถอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญเราเราจะต้องถอดแบตออกนะครับ เพื่อ กันการช็อต ของระบบนะครับ ถอดเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการใส่จอเอาจอมาใส่นะครับ ใส่ลงไประวังระมัดระวังสายแพรขาดนะครับ นี่ได้แล้วเหลือการติดกาวครับ เดี๋ยวลองดูก่อน มีแบตหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ชาร์จทั้งวัน
อืม
จะจะกลับไปชาร์จ
อ่า
มันมืดอ่ะ
ทำไมมืดอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาแสงยาป๊าป๊ารอมันก่อน อันนี้จอแตกทิ้งไปเลยค่ะ
อืม
นอนเลยป๊าป๊า
อ่า ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ลื่นปื้ดเลยนะครับ เมื่อวานว่าจะรีวิวแบตมันหมดพอดีนะครับ ก็เข้าได้ดูดู มีคลิปป๊าป๊าด้วยเหรอ อ่า ใช่ใช่จริงด้วยในหลวงปู่ศิลามาครับ